อนุญาตใช้เวลาสั้นๆครับตอบข้อซักถามของท่าน พริศ วัชรสินธุกับท่านปารมีไวยจงเจริญนะครับในช่วงเช้าที่ได้สอบถามมี การพูดเกี่ยวเนื่องกับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ เข้ามาในบางประเด็น นะครับประเด็นแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของการหักเงิน 3,000 บาทนะครับก็อย่างที่ทราบข่าวกันดีครับท่าน ทางกยศเนี่ยได้มีการชะลอการแจ้งหักเงินเดือนของผู้กู้ยืมเดือนละ 3,000 บาทตามข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับเป็นต้นไปนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงซึ่งต้องขอความกรุณาช่วยกันประชาสัมพันธ์ครับเร่งรัดให้ผู้กู้ยืมเนี่ยเข้ามาดำเนินการในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้นะครับเพื่อให้มันเป็นไปตามกฎหมายใหม่ที่มีการแก้ไขกันขึ้นมานะครับประเด็นแรกเลยนะครับในกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่มีเรื่องของการหักเงินเดือน 3,000 เนี่ยนะครับมีผู้ที่เข้าข่ายอยู่ราว 510,000 คนนะครับโดยประมาณนะครับสามารถเข้ามาปรับโครงสร้างหนี้ได้โดยทางออนไลน์ก็ได้ครับเข้ามาที่เว็บไซต์ของกองทุนหรือสามารถเข้ามาดำเนินการด้วยตนเองที่สำนักงานกองทุนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีคนที่ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วเนี่ย 240,000 รายครับปิดบัญชีไปแล้ว 3,300 รายเศษนะครับมีมาชำระปรับยอดค้างให้เป็นปกติอีกราว 39,200 กว่ารายซึ่งมีผู้กู้ยืมนะครับที่ได้รับประโยชน์ไปแล้วเนี่ยรวมทั้งสิ้น 286,671 รายนะครับมีคนที่ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆเลยซึ่งก็ขอความกรุณาให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์เนี่ยให้เข้ามาปรับโครงสร้างเนี่ยอีกราว 224,000 เศษนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องให้เขาเข้ามาดำเนินการเพื่อให้มันเป็นไปตามในแห่งพระราชบัญญัติมาตรา 51 แห่งพรบกยศปี 2560 ที่มีการแก้ไขกันเข้ามานะครับ มีการอภิปรายถึงเรื่องของตัวเงินนะครับท่านปารมีนะครับก็เดินเข้ามาพอดีนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างวิกฤตนะครับใช้คำว่าถังแตกผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่า ยังครับยังนะครับก็ผมเองเนี่ยท่านก็อภิปรายถึงสิ่งที่ผมได้เคยอภิปรายในสภาแห่งนี้ด้วยนะครับว่าผมเคยให้ความมั่นใจว่าสุดท้ายผู้กู้ยืมเนี่ย ยังคงที่คนที่มีสิทธิในการเข้าสู่การกู้ยืมในปีที่ผ่านมานะครับยังจะได้รับสิทธิ์ของท่านอย่างครบถ้วนซึ่งตรงนี้ผมยืนยันนะครับว่าไม่ได้ผิดไปจากข้อเท็จจริงนะครับเพราะทุกคนที่ได้รับควรจะได้รับสิทธิ์เนี่ยก็สามารถเข้ามากู้ยืมได้ในรอบปีที่ผ่านมาไม่ได้มีสะดุดติดขัดใดๆแต่ผมเองรวมถึงท่านเองก็รับทราบถึงประเด็นปัญหาดีผมย้อน อดีตให้ฟัง เมื่อปลายสมัยของรัฐบาลชุดที่ผ่านมาปีราวปี 2 ปีที่แล้วนะครับ2 ปีเศษๆที่แล้วเนี่ยนะครับมีการปรับแก้ไขกฎหมายพรบกยศครั้งสุดท้าย นะครับมีการปรับในเรื่องของเบี้ยปรับมีการปรับในเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับเมื่อมีรัฐบาลใหม่มารัฐบาลของท่านเศรษฐาทวีสินอันนี้ผมต้องชื่นชมย้อนกลับไปนะครับ วันนั้นเนี่ยมีการนำเรื่องการแก้ไขกฎหมายกยศเนี่ยเข้าไปที่คณะกรรมการเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินที่มีท่านกิติรัตน์ ณ ระนองในวันนั้นเนี่ยเป็นประธานนะครับ ก็มีการถามกันว่าสรุปว่าเรื่องของกยศเนี่ยการ recalculate ใหม่เนี่ยเราจะย้อนหลังหรือเราจะเดินหน้าย้อนหลังหมายความว่าเอาตั้งแต่วันแรกที่ผู้กู้ยืมเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเป็นหนี้กับทางกยศ จะย้อนไป10 ปี15 ปี5 ปีก็ว่ากันไปหรือเราจะเอาแค่เดินหน้าคือที่จ่ายมาแล้วก็ว่ากันไปก็จบกันแค่นั้นเราเดินหน้าต่อไปในอนาคตก็มาปรับด้วยเรทใหม่นะครับซึ่งคณะกรรมการชุดนั้นต้องขอบพระคุณนะครับเพราะว่าเขามองเห็นถึงประโยชน์ของผู้กู้ยืมเป็นหลักนะครับของลูกหนี้กยศเนี่ยคือนักเรียนนักศึกษาที่มากู้เนี่ยเป็นหลัก ก็เลยให้คำนวณย้อนหลังไปตั้งแต่ณวันแรกหากพวกผมจะเอาง่ายนะครับวันนั้นเราก็บอกว่าเราเดินหน้าไปอย่างเดียวเราไม่ต้องไปย้อนหลังให้เขา ใครจ่ายแล้วก็จ่ายกันไปใครเป็นหนี้เท่าไหร่ก็ยังคงเป็นหนี้เท่าเดิมแล้วคิดไปข้างหน้าเราก็ปรับเรทใหม่ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นงานง่ายครับแต่พอเราปรับวิธีการคิดเราบอกเราย้อนหลังเนี่ยอันนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับสำหรับกยศเองนี่ก็งานใหญ่อะนะครับเพราะเราต้องมานั่งดูว่า10 ปีที่ผ่านมาใครชำระครบชำระไม่ครบชำระกี่งวด จ่ายในเดือนไหนจ่ายณวันไหนนะครับแล้วมา recalculate ทั้งหมดมันก็เป็นงานที่ค่อนข้างลำบากนะครับแต่ว่ายืนยันอย่างนี้นะครับณวันนี้เนี่ยผมก็ยังได้รับการยืนยันจากหน่วยงานว่า <coughs> การคำนวณเนี่ยก็คงจะแล้วเสร็จอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมข้างหน้าเนี่ยนะครับซึ่ง เมื่อมีการดำเนินการ recalculate หมดแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะได้ ดำเนินการปรับโครงสร้างให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็จะได้เดินหน้าการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเป็นแหล่งเงินให้เขาไปเดินหน้าในเรื่องของการศึกษาต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในปีงบประมาณนี้เช่นเดียวกันครับปี 2569 นะครับกยศเนี่ยมีภาระในเรื่องของกรอบการกู้ยืมเงินราว 41,000 ล้านบาทเศษซึ่งท่าน นำเสนอต่อสภาถูกต้องแล้วครับนะครับเป็นในส่วนที่กยศเนี่ยขอรับจัดสรร 21,900 ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 19,000 เนี่ยก็เป็นส่วนที่กยศสามารถบริหารจัดการได้เอง แต่ถามว่าถ้าผมทำโจทย์ผมเรียนอย่างนี้นะครับในกระบวนการขั้นตอนงบประมาณเนี่ยคนที่ปรับลดในเบื้องต้นคือสำนักงบประมาณ ซึ่งเขาก็ต้องไปคุยกับหน่วยงานว่าด้วยการปรับลดเนี่ยสามารถดำเนินการภารกิจที่มีก็คือการให้กู้ยืมรวมทั้งหมดเนี่ย 41,000 เนี่ยได้หรือไม่ นะครับเขาก็ไปคุยมาแล้วเขาดูแล้วตัวเลขที่มีความเหมาะสมและเป็นงบประมาณที่มีความจำเป็นจะต้องให้จริงๆเนี่ยก็ตกอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทเศษอย่างที่ท่านได้นำเสนอต่อสภาแต่ไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเพียงพอหรือขาดเท่าไหร่นะครับเพราะกลไกของผมย้ำอยู่เสมอเวลามาพูดในสภาเรื่องงบประมาณเนี่ยความยืดหยุ่นของกลไกการทำงบประมาณเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราสามารถที่จะ มีกลไกอื่นๆในการที่จะเพิ่มเม็ดเงินเข้าไปในหน่วยงานอย่างแรกท่านก็ทราบกันดีอย่างเช่นเรื่องของการแปรยติ2ก็คือในเรื่องของกลไกอย่างเช่นงบกลางปีที่แล้วเราก็เติมงบกลางไปให้เพื่อประคับประคองสถานการณ์แต่รัฐบาลเองเนี่ยด้วยข้อจำกัดเพราะเรามีภารกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมากหลาย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เราจะถมเงินทั้งหมดมากองไว้ในจุดเดียวนะครับเราก็ต้องบริหารให้มันเกิดความเหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อตัวเงินมากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามผมยืนยันนะครับด้วยกลไกที่เรามีทั้งหมดเนี่ยนะครับเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยนักศึกษานักเรียน ที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษาทั้งคนที่มีคนที่อยู่ในระบบอยู่แล้วการกู้ยืมอยู่แล้วและคนที่จะเข้ามากู้ยืมใหม่เนี่ยนะครับคนที่มีคุณสมบัติตามกำหนดทั้งหมด นะครับจะต้องได้รับโอกาสในการศึกษาครบทุกรายอันนี้เป็นสิ่งซึ่งยืนยันปีที่แล้วก็ยืนยันเช่นนี้ปีนี้ก็ยืนยันเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้เคยพูดนะครับว่ากยศ.ไม่มีปัญหาในเรื่องของ สภาพคล่องใดๆเพราะเราท่านรู้กันดีว่าหลังจากมีการปรับแก้กฎหมายเนี่ยมันมีผลในเรื่องของสภาพคล่องของกองทุนจริงๆนะครับเพราะว่าการปรับแก้กฎหมายมาเนี่ยเรื่องของเบี้ยปรับเรื่องของการกำหนดเรื่องของบทลงโทษต่างๆสุดท้ายเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับกยศ.เนี่ยเนื่องด้วยกฎหมายที่เราแก้มาเนี่ย ถ้าท่านมีหนี้อยู่10สถาบันการเงินรวมกับกยศ.เนี่ยตัวเลือกสุดท้ายที่จะจ่ายคือกยศ. เพราะเบี้ยปรับก็ถูกเพราะในเรื่องของ ดอกเบี้ยก็ต่ำนะครับสุดท้ายเนี่ยโอกาสเนี่ยในการที่จะมาชำระกยศ.เนี่ยมันกลายเป็นตัวเลือกท้ายๆซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเองก็บอกโจทย์กับทางกยศ.ไปเช่นเดียวกันว่า ผมคงไม่เลือกทางง่ายก็คือบอกว่าเติมเงินทั้งหมดเข้าไปให้แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับท่านได้เหมือนกับดีดนิ้ว วิธีการนั้นมันดูง่ายไปนะครับแต่ว่าเราต้องให้ตัวกยศ.เองกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเองเนี่ยต้องปรับตัวด้วยหมายความว่าเขาก็ต้องมีกระบวนการในการไปปรับเปลี่ยนวิธีทำงานเพราะว่ากยศ.เองด้วยกฎหมายเก่าเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยท่านก็เห็นนะครับใน10ปีที่ผ่านมาก่อนที่เราจะมีการแก้ไขกฎหมายกันเนี่ย มันมีเรื่องของการที่ไป เป็นภาระในเรื่องหนี้สินให้กับนักเรียนผู้กู้ยืมนะครับจนโตจนทำงานไปแล้วก็ยังเป็นภาระกันอยู่บางคนก็โดนฟ้องร้องกันไปคนที่ไปค้ำประกันคุณครูบางคนค้ำประกันให้กับ นักศึกษาเป็น10เป็นร้อยโดนเป็นหลายคดีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาในอดีตนะครับวันนี้เราก็เลยมีการปรับแก้กฎหมายมาซึ่งผมเชื่อว่าอย่างน้อยเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษากับผู้กู้นะครับแต่ตัวกยศ.เองเมื่อมีการปรับกฎหมายมาทำให้มันมีผลกระทบกับเรื่องของสภาพคล่องอันนี้แน่นอนครับมันเป็นภาระที่ธกส.เนี่ยต้องตั้งโจทย์กยศ.เนี่ยต้องตั้งโจทย์ตัวเองก่อนว่าต้องปรับ โครงสร้างต้องปรับกลวิธีต้องไปดึงกลไกที่จะให้พี่เนี่ยส่งต่อให้น้องก็คือมาชำระในเรื่องของหนี้สินที่มีเพื่อที่จะส่งต่อเม็ดเงินนี้ไปยังรุ่นถัดๆไปนะครับเราต้องมาเดินหน้าในเรื่องของการปรับโครงสร้างในเรื่องของการปรับวิธีการ ทำงานอย่างจริงจังซึ่งผมเชื่อว่าหากเราปรับแล้วเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับตัวกองทุนในระยะยาว นะครับแต่หากจะมีส่วนที่ขาดเกินอย่างไรหากจะมีส่วนที่ขาดสำหรับเม็ดเงินที่จะเติมเข้าไปในแต่ละปีเพื่อให้ตัวกองทุนสามารถให้บริการกับผู้กู้ได้อย่างครบถ้วนทางรัฐบาลยินดีครับเราก็จะมีการกลไกการทำงบประมาณต่างๆในเพื่อที่จะเติมเข้าไปให้เขาสามารถเดินหน้าได้อย่างครบถ้วนนะครับประเด็นสุดท้ายครับในเรื่องของ ข้อเสนอแนะผมถือว่าเป็นข้อเสนอแนะนะครับในเรื่องของ ว่าตัวกองทุนเนี่ยควรจะต้องมีการขับเคลื่อนเม็ดเงินเพื่อที่จะกำกับให้กับตัวการศึกษาในบาง sector ในบางภาคซึ่งมี ความจำเป็นกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในระยะยาวอันนี้เห็นตรงกันนะครับแล้วก็เป็นนโยบายที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มอบหมายผ่านผมแล้วก็ส่งผ่านไปยังทางกยศ.วันนี้เนี่ยเราก็เน้นย้ำในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ในเรื่องของ AI ในเรื่องของ EV ในเรื่องของเกษตรสมัยใหม่รวมถึงในเรื่องของแพทย์ สาขาเฉพาะทางเช่นแพทย์ทันตแพทย์เรื่องของพยาบาลต่างๆเหล่านี้ก็ยังเป็นสิ่งซึ่งเราเน้นย้ำให้ความสำคัญอยู่เสมอและเชื่อว่า ข้อเสนอของท่านนะครับเราก็จะนำไปพูดคุยกันในการ วางกรอบนโยบายนะครับในเรื่องของ ภาคที่มีความจำเป็นจะต้องสนับสนุนต่อไปเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศแล้วก็เพิ่มศักยภาพให้กับประชาชนคนไทยต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานคะขออนุญาตนิดนึงค่ะ ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
เชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตพาดพิงนิดนึงนะคะท่านประธานขออนุญาตค่ะดิฉันปารมี
ครับ
วยงเจริญนะคะพอดีท่านรัฐมนตรีพาดพิงดิฉันนิดนึงคือดิฉันจะขอคำเชื่อมั่นจากท่านรัฐมนตรีนิดนึงนะคะว่าเนื่องจากปีนี้นะคะปีการศึกษา 68 นักศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมดโดนตัดออกจากลักษณะที่2ที่เป็นความต้องการหลักของประเทศไปเป็นลักษณะที่1คือขาดแคลนทุนทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะถามท่านรัฐมนตรีนิดนึงว่าทำไมตัด วิทยาศาสตร์สุขภาพออกวิทยาศาสตร์สุขภาพไม่เป็นความต้องการหลักของประเทศตรงไหนและ วิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยท่านให้ความมั่นใจได้ไหมคะว่าเขาจะได้เงินกู้เหมือนเดิมจะมีใครตกหล่นไหมคะแล้ววงเงินเนี่ยมันจะเกิดการแย่งกันด้วยนะคะท่านรัฐมนตรีจะให้ความเชื่อมั่นได้ไหมคะว่าปีการศึกษา68เนี่ยดิฉันหมายถึงปีการศึกษานะคะท่านรัฐมนตรีคะจะมีนักศึกษาไทยตกหล่นไหมคะ และอีกข้อหนึ่งนะคะนิดเดียวว่าเรื่องหักเงิน 3,000 บาททำไมท่านเพิ่งจะมางดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองทั้งที่ คนเขาเดือดร้อนเรียกร้องกันมาเป็นเดือนแล้วค่ะท่านทำไมเพิ่งจะมาสั่งงดเมื่อวันอังคารขอ 2-3 คำถามนี้ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน
ท่านรัฐมนตรีตอบใช่ไหมครับเชิญครับ
ครับได้ครับ
เชิญครับ
ครับท่านประธานครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังประเด็นแรกเลยนะครับคำถามแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นใครก็ตามที่เคยได้เข้าสู่กระบวนการ กู้ยืมแล้วเช่นปี1ปี2กู้มาแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการในการอุดหนุนงบประมาณต่อไปในปีถัดๆไปไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับอันนี้นโยบายชัดเจนนะครับส่วน เรื่องของ บาง sector ที่อาจจะมีการปรับเข้าปรับออกในเรื่องของการเป็น priority หรือไม่เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอรับไปเพื่อที่จะไปพูดคุยกับหน่วยงานต่อนะครับอันนี้ผมรับโจทย์ท่านนะครับผมยังให้คำตอบณขณะนี้ไม่ได้ นะครับ เรื่องที่2ก็คือทำไมถึงปรับเมื่อวันอังคารนะครับเราก็ติดตามข่าวสารครับแล้วก็มีข้อร้องเรียนจากกลุ่มของพี่น้องประชาชนเข้ามาที่กระทรวงนะครับเมื่อเห็นแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาครับพวกผมไม่ได้สามารถ ดำเนินการใดๆเนี่ยก็ต้องดูข้อกฎหมายดูกรอบนะครับมีการประชุมกันหลายครั้งเมื่อฟังแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าประเด็นปัญหาคืออะไรนะครับทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาได้โดยที่ก็เรียนตรงๆนะครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะทำอะไรแล้วก็สั่งการได้เลยเพราะว่าเราต้องดูว่ากรอบของกฎหมายอำนาจของ ผู้สั่งการอำนาจของผู้ดำเนินการเนี่ยอยู่ในกรอบของกฎหมายหรือไม่นะครับเมื่อดูแล้วเนี่ยสามารถดำเนินการได้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านพิชัยท่านก็ให้ความกรุณาสั่งการทางหน่วยงานและดำเนินการตามที่สั่งการเรียบร้อยนะครับอาจจะช้าไม่ทันใจท่านก็ขอประทานอภัยนะครับช้าไปเดือนเศษ2เดือนนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะมีกลไกในการแก้ไขปัญหานี้ต่อไปครับ
ท่านผลิต
เรียนท่านประธานครับ ขอใช้สิทธิพาดพิงครับ
เชิญครับเชิญ
สั้นๆนิดเดียวครับท่านประธานไม่ได้เป็นคำถามอะไรครับเพิ่นว่าขอใช้สิทธิพาดพิงครับผมผลิตวัชรศิลป์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนดีพรรคก้าวไกลครับ อยากจะให้ข้อมูลกับทางท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีครับเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีพูดว่า กยศมีการทำคำของงบประมาณมา 21,900 ล้านบาทและสำนักงบประมาณปรับลดเหลือ 5,100 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็ตัวเลขตรงกันแต่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าสำนักงบบอกว่าการปรับลดแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้กระทบต่อความสามารถของกยศในการทำหน้าที่ต่ออย่างน้อยสำหรับผู้กู้รายเดิมนะครับต้องบอกว่าข้อมูลนี้ไม่ตรงนะครับกับข้อมูลที่ผมได้รับแจ้งในการประชุมอนุกรรมาธิการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจากผู้จัดการกยศเองนะครับผมถามเขาว่า ในเมื่องบอุดหนุนถูกปรับลดจาก 21,000 ล้านบาทเหลือ 5,100 ล้านบาทเนี่ยจะกระทบอย่างไรบ้างเขาตอบแบบนี้นะครับซึ่งอยู่ในสไลด์ที่ผมอภิปรายไปเขาตอบว่าจะทำให้จากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะมีผู้กู้รายใหม่ได้ 182,255 คนจะเหลือศูนย์ พูดง่ายๆคือไม่มีผู้กู้รายใหม่เลยนะครับส่วนผู้กู้รายเดิมเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะลดจาก 456,399 เหลือ 375,677 คือมีประมาณ 80,000 คนหรือว่า 20% ของนิสิตนักศึกษาที่กู้เงินกยศเรียนอยู่อาจจะไม่ได้เงินกยศสำหรับปีการศึกษาถัดไปนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้ อยากจะชี้ให้ท่านรัฐมนตรีเห็นว่าผมได้จากกยศโดยตรงนะครับแล้วก็ทำให้ผมถึง มีความกังวลเป็นอย่างยิ่งถึงขนาดของปัญหานี้ยังไงก็ฝากท่านรัฐมนตรีลองคุยกับทางกยศแล้วก็สำนักงบประมาณอีกรอบหนึ่งกันแล้วครับว่าตกลงข้อเท็จจริงตัวเลขการคาดการณ์เป็นเช่นไรครับ
ครับท่านประธานที่เคารพครับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับต่อคำข้อห่วงใยนะครับ รับทราบในข้อห่วงใยนะครับ สมมุติฐานที่ท่านได้อภิปรายมาแล้วก็เข้าใจว่าเมื่อผู้จัดการเข้าไปตอบเนี่ยสมมุติฐานก็คือไม่ทำอะไรเพิ่มเติม นะครับแต่สิ่งที่เราได้สั่งการอย่างที่ผมได้เรียนเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยกยศ.มีหนี้คงค้างมีหนี้ค้างชำระ อีกจำนวนมากซึ่งถ้าเราสามารถดำเนินการเร่งรัดกระบวนการนะครับโดยอาศัยหลักการที่บอกว่าให้พี่เนี่ยส่งต่อให้น้องเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเนี่ยคือให้เขามาชำระให้ครบถ้วนกยศ.เป็นกองทุนหมุนเวียนนะครับถึงแม้จะมีการปรับกฎหมายเนี่ยโดยหลักคิดของกองทุนหมุนเวียนคือจะต้องสามารถอยู่และ สามารถที่จะบริหารจัดการได้โดยไม่เป็นภาระต่องบประมาณทุกปีแต่ถ้าเราดำเนินการแบบ 10-20 ปีที่ผ่านมาช่วงนั้นมันเป็นช่วงซึ่งกฎหมายเนี่ยมีความไม่เป็นธรรมต่อผู้กู้ก็ต้องยอมรับความจริงเพราะว่ามีทั้งอัตราดอกเบี้ยเบี้ยปรับซึ่งสูงมากสุดท้ายเนี่ยกยศ.อยู่ง่ายครับตัวกองทุนเองอยู่สบายเพราะอะไรเพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีเม็ดเงินที่มันเป็นเบี้ยปรับเบี้ยอะไรต่างๆค่าดำเนินการต่างๆเนี่ยไหลเข้ามาจำนวนมากก็สามารถที่จะหมุนเวียนอยู่ภายในโดยไม่ต้องมาเป็นภาระงบประมาณในรอบ10ปีที่ผ่านมาไม่เคยของบประมาณเพิ่มเติมมาหลายปีนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการปรับแก้กฎหมายมาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเริ่มสภาพคล่องเริ่มเป็นปัญหา วันนี้ก็มีการมาของบปีที่แล้วก็มีการมาของบประมาณปีนี้มีขอเพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ที่ทางกระทรวงการคลังได้มอบหมายกับทางกยศ.ไปก็คือต้องปรับเปลี่ยนตัวเองต้องปฏิรูปตัวเองเช่นเดียวกันนั่นก็คือต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีการของท่านเพื่อที่จะสามารถ ให้การกระบวนการในการบริหารจัดการเรื่องเม็ดเงินเนี่ยโดยเฉพาะการเก็บชำระคืนจาก ผู้กู้ในรายเก่าๆเนี่ยสามารถที่จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อให้กยศ.ลดภาระ ต่อภาครัฐในการที่ต้องเติมเงินเข้าไปทุกปีให้ได้มากที่สุด ปีนี้เนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าไม่ใช่ง่ายนะครับเราก็ให้งบประมาณไปถ้าเป็นตัวเลขอย่างที่สำนักงบประมาณจัดมาเนี่ย 5,100 ก็ยังขาดอยู่หมื่นเศษแต่ถ้าบริหารจัดการได้ดี ไอ้ตัวเลขที่ขาดมันก็จะลดน้อยลงและผมยังยืนยันกับท่านว่าหากมันมีความจำเป็นนะครับแน่นอนครับเราก็ดูระยะเวลานั่นแหละอย่างปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่เราเติมงบกลางไปให้ราว 2,000 ล้านนะครับตอนแรกก็บอกขาดเป็นหมื่นเราก็ไปปรับวิธีการบอกว่าต้องไปปรับวิธีการทำงานสุดท้ายขาดจริงๆก็ราว 2,000 นะครับพอ 2,000 เนี่ย ช่วงเวลาระยะเวลาก็คือประมาณ2เดือนที่แล้วถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเราก็เติมเม็ดเงินเข้าไปให้ 2,000 ล้านบาทจากงบกลางนะครับทางครม.ก็สามารถดำเนินการครบปีได้ปีนี้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่า เมื่อมีการปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วเนี่ยนะครับการทำงานแล้วเนี่ยสามารถบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสุดท้ายมันจะขาดเท่าไหร่ถ้ามันขาดเท่าไหร่ก็ยินดีครับเป็นภาระที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องเติม เม็ดเงินเข้าไปให้กับกองทุนเพื่อที่ให้สามารถให้บริการกับคนได้ครบถ้วนเนี่ยเราก็ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันครับผู้กู้รายเดิม ผู้กู้รายใหม่ที่เข้าอยู่ในกรอบหลักเกณฑ์คุณสมบัติ ทั้งหมดนะครับเราต้องให้สิทธิกับเขาในการเข้าสู่ระบบการศึกษาผ่านทางกยศ.ได้นะครับก็ยืนยันผ่านทางสภาไปยังท่านสมาชิกที่เป็นห่วงใยขอบพระคุณครับ
ก็ ทางฝ่ายรัฐบาลมาลงชื่อเยอะนะครับช่วงนี้ก็เลยเอาทางฝ่ายรัฐบาล3ท่านติดต่อกันเลยนะครับท่านแรกท่าน